เรื่องนี้เริ่มขึ้นในยุคของราชวงศ์ฉิน ซึ่งเป็นราชวงศ์แรกของจีนในยุคจักรวรรดิ ราชวงศ์ฉินได้รวมเอาเมืองต่างๆที่แยกจากกัน หลังจากสิ้นสุดยุคสงครามหลายรัฐ ซึ่งเป็นยุคที่มีสงครามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะราชวงศ์โจวอ่อนแอลง ราชวงศ์ฉินถือกำเนิดจากแคว้นฉิน ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกสุดของจีน และเป็นแคว้นที่พ่อค้าชาวตะวันตกมีปฏิสัมพันธ์กับจีนมากที่สุด ด้วยเหตุนี้ ชื่อของแคว้นฉินจึงกลายเป็นชื่อเรียกประเทศจีนในภาษาต่างๆ จินซีฮ่องเต้ ซึ่งครองราชย์ตั้งแต่ 221 ถึง 210 ปีก่อนคริสตกาล ได้ริเริ่มนโยบายของรัฐบาลกลางที่มีอำนาจเข้มแข็ง เขาลดอำนาจของชนชั้นขุนนาง ลบเลือนเส้นแบ่งระหว่างเมืองต่างๆ และใช้หลักการของลัทธิกฎหมายนิยมในการบริหารจัดการ เขามุ่งหวังที่จะควบคุมทุกด้านของชีวิตประชาชน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย จินซีฮ่องเต้มีโครงการก่อสร้างมากมาย เช่นกำแพงเมืองจีนส่วนแรก คลองใหญ่ และสุสานขนาดใหญ่ที่มีทหารดินเผาคุ้มกัน โครงการเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างงานให้กับประชาชน แต่ยังทำให้การค้าและการเดินทางง่ายขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม เขายังพยายามที่จะทำลายผลงานทางวัฒนธรรมของราชวงศ์โจว ซึ่งเขารู้สึกว่าทำให้รัฐอ่อนแอลง การปกครองของเขาในช่วงหลัง ได้เปลี่ยนจีนให้กลายเป็นรัฐตำรวจ ที่ความเสรีภาพถูกจำกัดอย่างมาก และชนชั้นเกษตรกร ถูกลดระดับลงเหมือนเป็นทาส นอกจากนี้ เขายังหมกมุ่นกับการค้นหาความเป็นอมตะ จนทำให้เขาดื่มน้ำยาประหลอด ที่เข้าใจผิดว่าจะทำให้เขาเป็นอมตะ เขาเสียชีวิตในปี 210 ก่อนคริสตกาล หลังจากการสวรรคตของจินซีฮ่องเต้ ราชวงศ์ฉินเริ่มถดถอย เนื่องจากลูกชายของเขาไม่สามารถบริหารจัดการได้ดีเท่าที่ควร ในที่สุด ราชวงศ์ฉินก็ล่มสลายในปี 206 ก่อนคริสตกาล หลังจากนั้นไม่นาน จีนได้เข้าสู่ยุคสงครามแย่งชิงอำนาจ และสุดท้าย ราชวงศ์ฮั่นก็ได้ก่อตั้งขึ้นในปี 202 ก่อนคริสตกาล ถึงปีคริสต์ศักราช 220 ราชวงศ์ฮั่นได้เชื่อมโยงกับผลงานของราชวงศ์ก่อนๆ ที่ราชวงศ์ฉินได้พยายามลบเลือน เราเห็นได้ว่าประวัติศาสตร์ของจีนนั้น เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและการต่อสู้เพื่ออำนาจ แต่ละยุคสมัยมีเรื่องราวและบทเรียนของตัวเอง จากการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จีนได้พัฒนาและเติบโตขึ้นเป็นอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบัน เรื่องราวของราชวงศ์โจว ราชวงศ์โจวเริ่มต้นขึ้นจากการที่รัฐฉิน เป็นเพียงหนึ่งในหลายรัฐ ภายใต้การปกครองของราชวงศ์โจวนั่นเอง ในตอนแรกนั้น ราชวงศ์โจวได้โค่นล้มราชวงศ์ชาง ที่มีอายุยาวนานตั้งแต่ปี 1600 ถึง 1046 ปีก่อนคริสตกาล โดยอ้างว่าราชวงศ์ชาง ได้ทำตัวเสื่อมทรามและสูญเสียจริยธรรมจากสวรรค์ หรือที่เรียกว่าอานัตแห่งสวรรค์นั่นเอง ความคิดนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยราชวงศ์โจวต่อจากราชวงศ์ชาง พวกเขาเชื่อว่ากษัตริย์จะได้รับการรับรองจากสวรรค์ เพียงแต่เมื่อนโยบายของเขาส่งผลดีต่อประเทศโดยรวม ไม่ใช่เพียงแค่ประโยชน์ของตนเองเท่านั้น เมื่อมันชัดเจนว่ารัฐบาลดำเนินนโยบายเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขาจนเกินไป นั่นหมายความว่าพวกเขาสูญเสียการรับรองจากสวรรค์ และต้องถูกแทนที่ด้วยผู้ปกครองใหม่ที่ได้รับการอนุมัติจากเทพเจ้า หลังจากที่โค่นล้มราชวงศ์ชาง ราชวงศ์โจวก็ได้จัดตั้งรัฐที่มีการกระจายอำนาจและดำเนินการเป็นสังคมศักดินา โครงสร้างนี้ประสบความสำเร็จอย่างมาก จนราชวงศ์โจวสามารถขยายดินแดนของตนได้อย่างกว้างขวาง พวกเขาทำได้โดยการจัดการเอาชนะและขยายพื้นที่ของรัฐที่สาบานว่าจะภักดีต่อกษัตริย์ นอกจากนี้ ราชวงศ์โจวยังได้พัฒนานวัตกรรมทางวัฒนธรรมจากราชวงศ์ชางในด้านต่างๆ เช่นการเกษตร การเขียน การศึกษา เทคโนโลยี การหลอมเหล็ก เพลง การขี่ม้า และเทคนิคการก่อสร้าง อย่างไรก็ตาม การกระจายอำนาจของรัฐบาลจีนทำให้รัฐต่างๆ พยายามแสวงหาอำนาจอิสระมากขึ้น ซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่การล่มสลายของราชวงศ์โจว ช่วงต้นของราชวงศ์โจวหรือที่เรียกว่าราชวงศ์โจวตะวันตก ตั้งแต่ปี 1046 ถึง 771 ปีก่อนคริสตกาล ได้สิ้นสุดลงด้วยการรุกรานของชนเผ่าจากทางตะวันตก ซึ่งอาจเป็นชาวซีหลง หลังจากนั้น ราชวงศ์โจวได้ดำเนินต่อในช่วงที่เรียกว่าราชวงศ์โจวตะวันออก ตั้งแต่ปี 771 ถึง 256 ปีก่อนคริสตกาล ช่วงต้นของยุคนี้เรียกว่ายุควสันตศาสตร์ ตั้งชื่อตามบันทึกประวัติศาสตร์ของรัฐในเวลานั้น คือจดหมายเหตุวสันตศาสตร์ ยุคนี้เป็นยุคของร้อยโรงเรียนแห่งความคิด และการพัฒนาของโรงเรียนแห่งความคิดทางปรัชญาต่างๆ เช่นลัทธิขงจื้อ ลัทธิเต๋า และกฎหมายนิยม แต่นอกเหนือจากนั้น มันยังเป็นช่วงเวลาของความรุนแรงและความไม่สงบเพิ่มขึ้น เนื่องจากรัฐบาลโจวอ่อนแอลง และรัฐต่างๆ ที่ตอนนี้แข็งแกร่งกว่าราชวงศ์โจว พยายามที่จะจัดตั้งตัวเองให้เป็นผู้สมควรได้รับการรับรองจากสวรรค์ เรื่องราวของราชวงศ์โจวไม่เพียงแต่เป็นการเล่าขาน เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของอำนาจและการปกครองเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทางวัฒนธรรม ปรัชญา และนวัตกรรมต่างๆ ที่มีอิทธิพลต่อจีนและโลกในระยะยาวด้วย เรื่องราวของรัฐฉินและยุครณรัฐ ในช่วงเวลาที่เรียกว่ายุครณรัฐ หรือยุคของรัฐทั้ง7ที่เข้าสู่สนามรบเพื่อแย่งชิงอำนาจนั้น มีรัฐที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือรัฐฉิน เราจะพบว่าแต่ละรัฐนั้นไม่สามารถประกาศตัวเองเป็นผู้ชนะได้เต็มปาก เพราะพวกเขาเชื่อว่าการมีอำนาจนั้น ควรจะได้มาจากการได้รับมอบหมายจากสวรรค์ ซึ่งในยุคนั้น คือการได้รับการยอมรับจากราชวงศ์โจวที่ถือว่ายังคงมีอำนาจอยู่ หนังสือที่เรียกว่าศิลปะแห่งการรบโดยซุนวู ซึ่งเขียนขึ้นราว 500 ปีก่อนคริสตกาล ถูกรับรู้ว่าเป็นคู่มือในการชนะสงคราม แต่ดูเหมือนว่าในตอนแรกไม่มีใครให้ความสนใจมากนัก และสงครามระหว่างรัฐต่างๆยังคงดำเนินต่อไป รัฐฉินมีความได้เปรียบในหลายด้าน ตั้งแต่ทำเลที่ตั้ง จนถึงการเป็นนักขี่ม้าที่เชี่ยวชาญ ตามตำนานกล่าวว่า รัฐฉินนั้นได้รับการก่อตั้งโดยเกาหยาง หรืออีกชื่อคือซวนซือ ซึ่งเป็นหนึ่งในจักรพรรดิที่มีชื่อเสียงก่อนยุคประวัติศาสตร์ ซึ่งครองราชย์ระหว่างปี 2852 ถึง 2070 ก่อนคริสตกาล ลูกหลานของเขาซึ่งเป็นตระกูลหญิง อาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานาน ต่อมาในช่วงราชวงศ์โจว พระเจ้าเสี่ยว ทรงสังเกตเห็นความสามารถของหนุ่มจากตระกูลหญิงที่ชื่อว่าเฟยจื่อ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการเพาะพันธุ์ม้า จึงได้มอบดินแดนในหุบเขาฉินให้เขา นับแต่นั้น รัฐฉินจึงเริ่มมีชื่อเสียงด้านการขี่ม้า และความเชี่ยวชาญในการจัดการกับม้าที่พัฒนาโดยราชวงศ์โจว แม้ว่ารัฐฉินจะมีความได้เปรียบในหลายด้าน แต่ก็ยังไม่สามารถได้รับชัยชนะในสงครามได้ จนกว่าพวกเขาจะนำนโยบายของนักการเมืองของตนเองอย่างเซียงหยางมาใช้ เซียงหยางนั้นเสนอแนวคิดเรื่องการทำสงครามอย่างเต็มที่และชัยชนะในทุกสถานการณ์ โดยไม่สนใจกฎเกณฑ์เก่าๆของการต่อสู้ที่มีความเป็นอัศวิน ไม่ชัดเจนว่าเซียงหยางได้อ่านศิลปะแห่งการรบของซุนวูหรือไม่ แต่แนวคิดของทั้งคู่นั้นตรงกันอย่างมาก อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีของเซียงหยางไม่ได้รับความสนใจ จนกระทั่งพระเจ้าอิงเจิ้ง ซึ่งเป็นกษัตริย์หนุ่มของรัฐฉินได้นำมาใช้ และสามารถเอาชนะรัฐอื่นๆได้โดยรวดเร็ว รัฐหานเป็นรัฐแรกที่พ่ายแพ้ในปี 230 ก่อนคริสตกาล ตามมาด้วยรัฐเจ้าในปี 228 ก่อนคริสตกาล รัฐเว่ยในปี 225 ก่อนคริสตกาล รัฐฉู่ในปี 223 ก่อนคริสตกาล รัฐเยียนในปี 222 ก่อนคริสตกาล และสุดท้ายคือรัฐฉีในปี 221 ก่อนคริสตกาล หลังจากนั้น อิงเจิ้งจึงประกาศตัวเองว่าเป็นจินซีฮ่องเต้ หรือจักรพรรดิผู้ครองสิทธิ์ครั้งแรก และได้สถาปนาราชวงศ์ฉินขึ้นมา จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ และนโยบายอันเข้มงวด จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ในการรวมเอกราชของประเทศจีนเข้าด้วยกัน เขาได้ดำเนินนโยบายต่างๆ เพื่อสร้างรัฐบาลกลางที่มีอำนาจครอบคลุมทั่วทั้งประเทศ เขาได้ลดความซับซ้อนของพิธีการทางราชการและออกเหรียญสกุลเงินของรัฐ นอกจากนี้ เขายังได้แบ่งที่ดินของรัฐส่วนใหญ่ และสร้างระบบการครอบครองที่ดินโดยชาวนา เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความมั่งคั่งของประเทศจีนในอนาคต เขาได้สร้างทางหลวงจากเมืองหลวงไปยังทิศทั่วประเทศ เพื่อเป็นการเชื่อมโยงและเพิ่มความเป็นเอกภาพ เพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าเซียงหนูทางเหนือ จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ได้สั่งให้สร้างกำแพงยาวตามพรมแดนของประเทศ กำแพงเหล่านี้ใช้หินจากกำแพงที่เคยแบ่งแยกรัฐต่างๆ มาก่อสร้าง ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นรูปแบบแรกของกำแพงเมืองจีนที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน เขายังสั่งให้ทุกรัฐยอมส่งมอบอาวุธทั้งหมด เพื่อนำไปหลอมละลายและสร้างเป็นงานศิลปะและรูปปั้นเพื่อฉลองรัฐใหม่ นอกจากนี้เขายังได้สั่งให้มีการขุดคลอง ซึ่งในตอนแรกก็เป็นการจ้างงานเช่นเดียวกับการสร้างกำแพงเมืองจีน ส่งผลให้เกิดระบบคลองในช่วงต้น ที่ต่อมาได้พัฒนาเป็นคลองแกรนด์คาแนล ตัวจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ มองว่าตนเองเป็นผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสวรรค์ และมองว่าประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายของตนเอง ผู้คนที่ทำงานในโครงการต่างๆของจักรพรรดิถึงแม้ว่าในตอนแรกอาจได้รับค่าจ้าง แต่สุดท้ายก็กลายเป็นแรงงานถูกบังคับให้ทำงานเพื่ออาหารเล็กน้อยและที่พักอาศัยรวม นโยบายของเขาได้รับอิทธิพลจากหลักการกฎหมายนิยม ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากชางยาง และได้รับการพัฒนาต่อยอดโดยหานเฟย ประมาณ 280 ถึง 233 ปีก่อนคริสตกาล หลักการกฎหมายนิยมมองว่า ผู้คนถูกขับเคลื่อนโดยความสนใจส่วนตัว ดังนั้น กฎหมายจึงต้องเข้มงวดและจำกัด เพื่อควบคุมประชากรและลงโทษการกระทำผิด ชีวิตของประชาชนใต้การปกครองของราชวงศ์ฉินจึงเต็มไปด้วยความยากลำบาก ถูกจำกัดและไม่แน่นอน มากกว่าช่วงสมัยสงครามของรัฐต่างๆ เนื่องจากเจ้าหน้าที่รัฐสามารถเรียกคนไปทำงานในโครงการของจักรพรรดิได้ โดยไม่คำนึงถึงสถานะทางสังคมหรืออาชีพ และเนื่องจากมีเพียงแต่ผู้ชายของจักรพรรดิเท่านั้นที่มีอาวุธ เราจึงไม่สามารถต่อต้านได้ แม้แต่ถ้ามีอาวุธก็ตาม เพราะระบบสายลับและตำรวจลับของจินซีฮ่องเต้ มีความสามารถในการเปิดเผยแผนการก่อนที่มันจะถูกนำมาใช้งานได้ เรื่องราวการเผาหนังสือในยุคจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ เมื่อกล่าวถึงประวัติศาสตร์จีน หนึ่งในเหตุการณ์ที่น่าจดจำและได้รับการพูดถึงอย่างมาก คือการเผาหนังสือและฆ่านักปราชญ์ในช่วงยุคของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ นี่คือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ด้านความคิดและการปกครอง ที่มีผลกระทบอย่างมากต่อสังคมจีนในขณะนั้น และยังคงเป็นหัวข้อของการอภิปรายจนถึงทุกวันนี้ จักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ได้เข้ามามีอำนาจในช่วงปลายราชวงศ์โจว และเขามีความพยายามที่จะปฏิรูปสังคมและรัฐบาลให้มีความเข้มแข็งมากขึ้น โดยเฉพาะการยุบรวมอำนาจของชนชั้นสูง และนำเอาอำนาจส่วนกลางมาไว้ในมือของจักรพรรดิเอง นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ จากระบบฟงเจียนที่ใช้ในยุคโจว ซึ่งเป็นระบบที่ให้แต่ละรัฐมีอำนาจบางส่วน แต่ยังคงภักดีต่อราชวงศ์ นโยบายนี้ นักวิชาการจะตั้งข้อสังเกตว่า ส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและความสุขสำหรับคนทุกชนชั้นทางสังคม ในทางกลับกัน จินซีฮ่องเต้ได้สร้างความสับสนให้กับลำดับชั้น โดยการตัดทอนอำนาจของขุนนางและเปลี่ยนชนชั้นอื่นๆ เช่นพ่อค้า กรรมกร และชาวนา ให้กลายเป็นทาส โดยไม่สนใจอาณัติแห่งสวรรค์ที่จะดูแลผู้คนของเขา นอกจากตัวเขาเอง ในปี 213 ก่อนคริสตกาล อัครมหาเสนาบดีคู่บุญของจินซีฮ่องเต้ คือลีซือหรือที่รู้จักในชื่อลีซี ได้เสนอแนะให้เก็บรวบรวม และทำลายหนังสือประวัติศาสตร์ทุกเล่มที่ไม่ใช่ของรัฐฉิน และหนังสือที่แสดงความคิดจากยุคร้อยโรงเรียนแห่งความคิด รวมไปถึงหนังสือเรียนมาตรฐาน อย่าง4ตำราและ5คัมภีร์จากยุคโจว การกระทำนี้ไม่เพียงแต่เป็นการทำลายความรู้ที่สืบทอดมายาวนานเท่านั้น แต่ยังเป็นการปราบปรามเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอีกด้วย ผู้ที่พูดถึงหรือพยายามซ่อนหนังสือเหล่านั้นจะถูกประหารชีวิต แม้แต่เจ้าหน้าที่หรือข้าราชการที่รู้เรื่องแต่ไม่รายงาน ก็จะถูกลงโทษเช่นเดียวกัน หนังสือเพียงแค่ด้านการแพทย์ วิทยาศาสตร์ การเกษตรกรรม การทำนาย และเรื่องที่เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้งานจริงเท่านั้นที่ได้รับการยกเว้น การกระทำของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้และหลี่ซือนี้ ได้ส่งผลให้การศึกษาและความรู้ในสังคมจีนถดถอยลงอย่างมาก แม้ว่าประวัติศาสตร์จะบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้อย่างละเอียด แต่ก็มีนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่บางคนที่อ้างว่า เหตุการณ์นี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่ถูกบันทึกไว้ อย่างไรก็ตาม ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า เหตุการณ์การเผาหนังสือและฆ่าปราชญ์นั้นเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์จีน การเผาหนังสือและฆ่าปราชญ์ในยุคจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ เป็นเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความขัดแย้งในแง่ของความคิดและอำนาจการปกครอง และยังเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความสำคัญของเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น และการรักษาความรู้สืบทอดไปสู่รุ่นต่อไป การล่มสลายของราชวงศ์ฉิน จินซีฮ่องเต้เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป หลังจากปี 213 ก่อนคริสตกาล ด้วยความวิตกกังวลและความหวาดระแวงเพิ่มขึ้น หลังจากที่เขาถูกพยายามลอบสังหารถึง 3 ครั้ง เขาจึงเปลี่ยนห้องนอนทุกคืน พกอาวุธติดตัวเสมอ และเพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัย เขาหมกมุ่นกับความต้องการอยู่อย่างเป็นอมตะ และสั่งให้ข้าราชการที่เชื่อถือได้ หาวิธีที่จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ตลอดไป เขายังได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆที่คาดว่าจะมียาอายุวัฒนะ พร้อมทั้งใช้ทรัพยากรมากขึ้นในการสร้างสุสานของเขา ซึ่งใหญ่โตเหมือนเมือง และมีทัพทหารจำลองเพื่อวางแผนปกครองในชีวิตหลังความตาย เมื่อจินซีฮ่องเต้เสียชีวิตจากการดื่มสารประหลอด ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นการลอบสังหารที่สำเร็จ หรือเป็นการฆ่าตัวตายโดยไม่ได้ตั้งใจ การเสียชีวิตของเขาถูกมองว่าเป็นอุบัติเหตุ หลังจากนั้น ลีซื่อได้ซ่อนความตายของจักรพรรดิไว้ โดยนำร่างของเขากลับไปยังเมืองหลวง ในขบวนรถม้าที่มีปลาตายเพื่อปกปิดกลิ่นศพ จนกระทั่งเขาสามารถเปลี่ยนพินัยกรรมของจินซีฮ่องเต้ ซึ่งระบุว่าผู้สืบทอดตำแหน่งคือฟูซูเป็นหูไห่ ลูกชายคนเล็ก ฟูซูเป็นบุคคลที่มีบุคลิกแข็งแกร่งและมีความสามารถ ซึ่งเป็นเพื่อนกับเจ้าพลเหมิงเทียน หากฟูซูขึ้นเป็นจักรพรรดิ ลีซื่อจะถูกแทนที่อย่างแน่นอน ในทางตรงกันข้าม หูไห่เป็นเด็กที่ถูกเอาใจใส่โดยครูของเขา และเป็นคนที่ง่ายต่อการควบคุม แผนการของลีซื่อประสบความสำเร็จ การตายของจักรพรรดิถูกประกาศ หลังจากที่เจ้าเก่าและหูไห่เปลี่ยนพินัยกรรม และฟูซูกับเหมิงเทียนถูกกำจัด หูไห่ขึ้นเป็นจักรพรรดิ ซึ่งครองราชย์ 210-207 ปีก่อนคริสตกาล แต่พิสูจน์แล้วว่าเป็นกษัตริย์ที่อ่อนแอ อำนาจของรัฐบาลเริ่มหลุดลุ่ยต่อประชาชนในรัชสมัยของเขา เขามีนิสัยรุนแรงและสั่งการประหารชีวิตผู้ที่นำข่าวร้ายมาให้ เขามีมรดกที่ทิ้งไว้คือคำพูดที่ว่า อย่าฆ่าผู้ส่งสาร ซึ่งหมายถึงการตอบสนองที่ไม่ดีต่อข้อมูลที่ไม่พึงประสงค์ เจ้าเกาหันไปกล่าวหาลีซื่อว่าทรยศและสั่งให้ประหารชีวิต จากนั้นเขาได้บังคับให้หูไห่ฆ่าตัวตาย หรือเผชิญกับความอับอายจากการเปลี่ยนพินัยกรรม การตายของฟูซูและการยึดครองบัลลังก์อย่างไม่ชอบธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้ดูเหมือนว่าเจ้าเกาจะขู่เปิดเผย หลังจากนั้นเขาได้ตั้งจือหญิงที่เสียชีวิตในปี 206 ก่อนคริสตกาล หลานชายของฟูซูเป็นจักรพรรดิซึ่งคาดว่าจะควบคุมเขาได้ แต่จือหญิงหลอกเขาและสั่งให้สังหารเจ้าเกาพร้อมกับครอบครัวทั้งหมด จือหญิงไม่สามารถฟื้นฟูอำนาจของราชวงศ์ฉินได้เช่นกัน และการกบฏระดับใหญ่ได้เกิดขึ้นในปี 206 ก่อนคริสตกาล ซึ่งนำโดยขุนนางเซียงหยูแห่งฉู่ และหลิวปังซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาของฮั่น ในที่สุด หลิวปังก็ได้เข้าถึงเมืองหลวงฉินที่เซียงหยางก่อน และรับการยอมจำนนของจือหญิง เซียงหยูที่มาถึงภายหลัง ได้สั่งให้จือหญิงและครอบครัวถูกประหารชีวิต และด้วยเหตุนี้จึงสิ้นสุดราชวงศ์ฉิน การก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น หลังจากการล่มสลายของราชวงศ์ฉินในปี 206 ก่อนคริสตกาล ทำให้เกิดความวุ่นวายและการแย่งชิงอำนาจกันอย่างรุนแรง ระหว่างผู้นำที่มีอำนาจต่างๆในจีน ในบรรดาผู้นำเหล่านี้ สองคนที่โดดเด่นที่สุดคือเซียงหยูและหลิวปัง ทั้งคู่เริ่มต้นด้วยการร่วมมือกันเพื่อโค่นล้มราชวงศ์ฉิน แต่หลังจากที่ฉินล่มสลาย พวกเขากลับหันมาต่อสู้กันเอง เพื่อแย่งชิงอำนาจสูงสุดในการปกครองจีน การต่อสู้ระหว่างเซียงหยูและหลิวปังนั้น ถูกเรียกว่าการแย่งชิงระหว่างฉู่และฮั่น ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 206 ถึง 202 ก่อนคริสตกาล การต่อสู้นี้เต็มไปด้วยความโหดร้าย ใช้นโยบายของสงครามทั้งหมด และกินเวลานานถึง 4 ปี ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมาย ในช่วงท้ายของการต่อสู้ หลิวปังได้เรียกคืนความได้เปรียบ โดยการจับกุมยูหยา ซึ่งเป็นคู่รักของเซียงหยู และใช้เธอเป็นเหยื่อล่อให้กองทัพของเซียงหยูตกอยู่ในสถานการณ์ที่หมดหวัง ในการรบที่ไก่เซี่ย ในปี 202 ก่อนคริสตกาล ยูหยาได้ฆ่าตัวตาย และเซียงหยูหลังจากที่ฝังศพ เธอได้พยายามสู้ต่อ แต่ในที่สุดก็เลือกที่จะฆ่าตัวตายเมื่อถูกตามล่า เพราะไม่ต้องการให้ตัวเองตกเป็นเชลย หลังจากการตายของเซียงหยู หลิวปังจึงได้ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น และครองราชย์ในฐานะจักรพรรดิเกาจู่ ตั้งแต่ปี 202 ถึง 195 ก่อนคริสตกาล การก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น ถือเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในประวัติศาสตร์จีน ซึ่งประเทศได้ถูกปกครองโดยราชวงศ์นี้เป็นเวลานานกว่า 400 ปี ในอีกด้านหนึ่งของเรื่องราวของราชวงศ์ฉิน แม้จะมีชื่อเสียงในการรวมประเทศจีนเป็นครั้งแรก และให้ชื่อประเทศที่เรารู้จักในปัจจุบัน แต่การปกครองของจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้และทายาทของเขา กลับเป็นช่วงเวลาที่มืดมน เพราะประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานถูกเอารัดเอาเปรียบ และถูกบังคับให้ทำงานเพื่อความสำเร็จส่วนตัวของจักรพรรดิ จินซีฮ่องเต้ พยายามลบล้างความสำเร็จของราชวงศ์ก่อนๆ เช่นโจและชาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเผาหนังสือและประหารชีวิต ผู้ที่พยายามรักษามรดกทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ เราไม่มีทางรู้ว่ามีหนังสือจากร้อยโรงเรียนแห่งความคิดถูกเผาไปกี่เล่ม แต่ด้วยอำนาจการเข้าถึงของจักรพรรดิที่กว้างขวาง ผ่านเครือข่ายสายลับแล้ว จำนวนนั้นคาดว่าจะสูงมาก แสดงถึงการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรม ปรัชญา และวรรณกรรมจีน และการปกครองของราชวงศ์ฉินซึ่งยืนยาวเพียง 15 ปีเท่านั้น ถือเป็นช่วงเวลาที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์จีน สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายและการไม่ยอมรับหลักการของสวรรค์ ที่ว่าผู้ปกครองควรดูแลประชาชนเหนือสิ่งอื่นใด ราชวงศ์ฉินและจินซีฮ่องเต้เป็นบทเรียนสำคัญ เกี่ยวกับการปฏิเสธอดีตในความพยายามที่จะสร้างปัจจุบัน ที่ในที่สุดก็ไม่สามารถยืนหยัดได้ เพราะไม่มีรากฐานที่มั่นคงให้ยึดถือ